หาเรื่องไม่พักจริงๆสำหรับ PETA องค์กรพิทักษ์สัตว์ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับวงการเกมมาโดยตลอด ที่คราวนี้อยากจะรณรงค์เรื่องความทุกข์ทรมานของม้าแข่ง ด้วยการโพสต์ภาพตัวละครสาวม้าไซเรนซูซูกะจากเกม umamusume Pretty Derby ที่กำลังร้องอย่างเจ็บปวดจากขาที่หักผิดรูปจนเลือดไหล พร้อมข้อความว่าถ้าเกมนี้เป็นไปตามประวัติศาสตร์ในชีวิตจริงไซเรนซูซูกะต้องทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บร้ายแรงและถูกการุณยฆาตซึ่งหลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่ออกไปก็โดนทัวร์ลงอย่างหนักโดยแฟนๆมองว่าเป็นการทำให้โศกนาฏกรรมของซูซูกะดูเกินจริงและไม่ควรนำความเศร้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาใช้ในลักษณะนี้นอกจากนี้ยังเป็นการละเมิดแนวทางของบริษัท Cygames ที่กำหนดเอาไว้ว่าห้ามวาดภาพที่รุนแรงและเห็นเลือดและห้ามนำตัวละครไปใช้สนับสนุนหรือวิพากษ์วิจารณ์อุดมการณ์ใดๆเนื่องจากเกม umamusume นำม้าแข่งชื่อดังจากโลกจริงมาดัดแปลงเป็นเด็กสาวทำให้ต้องพึ่งพาความสัมพันธ์อันดีระหว่าง Cygames กับเจ้าของม้าตัวจริงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งการกระทำของ PETA เป็นการทำลายชื่อเสียงของม้าจริงที่อาจทำให้ความสัมพันธ์ดังกล่าวได้รับผลกระทบและอาจทำให้อนาคตของเกมเกิดปัญหาได้นอกจากนี้คนจำนวนมากยังชี้ว่าคำวิจารณ์ของ PETA ไม่ยุติธรรมเพราะที่ผ่านมา Cygames เคยบริจาคและระดมทุนเพื่อดูแลม้าแข่งทั้งที่ยังลงแข่งอยู่และที่ปลดประจำการแล้วอยู่หลายครั้ง